ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 ของ นางสาว Chanitnan Phuangwan ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านลำพาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาว Chanitnan Phuangwan เกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2531 ปัจจุบันอายุ 33 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนจ่าการบุญจังหวัดพิษณุโลก สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนผดุงราษฎร์ จังหวัดพิษณุโลก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี นิเทศศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร จากมหาวิทยาลัยนเรศวร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีและการสื่อสาร จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านลำพาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 การปฏิบัติหน้าที่สอน ครูชนิดนันท์ปฏิบัติหน้าที่สอนดังนี้ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกรายวิชา สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สอนกิจกรรมแนะแนว และอบรมคุณธรรมจริยธรรม รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ครูชนิดนันท์ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบโครงการ งานพัฒนาสื่อและนวัตกรรม ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบโครงการ พัฒนางานระบบเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูเวรประจำวันอังคาร ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบห้องปฏิบัติการห้องคอมพิวเตอร์ ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์โรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบเจ้าหน้าที่งานพัสดุและทรัพย์สิน และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ครูชนิดนันปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายข้อบังคับและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู แสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียนเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครองและบุคคลอื่น และมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ 2. คุณธรรมจริยธรรม ครูชนิดนันปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด โดยเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูชนิดนันพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามข่าวสารความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีความรัก ความเมตตา ส่งเสริมสนับสนุน ให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ไม่ปฏิบัติตนส่งผลเชิงลบต่อองค์กร ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูชนิดนันมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ตลอดจนใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองอย่างเหมาะสม 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ครูชนิดนันปฏิบัติการสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถ มุ่งมั่นในการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้องกับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคและเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพของผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ครูชนิดนันมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อดำรงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ครูชนิดนันนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้เพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมการเรียนรู้ และมีวิธีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูชนิดนันจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิดและพัฒนาทักษะชีวิตผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ครูชนิดนันมีการพัฒนาตนเองโดยมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองเป็นรายบุคคล และเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม ครูชนิดนันมีการทำงานเป็นทีมโดยร่วมมือร่วมใจ เพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา เข้าร่วมกิจกรรมที่เน้นการทำงานเป็นทีม โดยยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและมติการประชุม ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งผลให้การปฏิบัติงานต่างๆ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ครูชนิดนันมีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป และงานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ครูชนิดนันใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยมีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาตนเอง เช่น การสอนออนไลน์ การเข้ารับการอบรมออนไลน์ และการประชุมออนไลน์ จากโอกาสที่ได้รับและความตั้งใจในการทำงาน ทำให้ครูชนิดนันมีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลผู้ฝึกสอนนักเรียนแข่งขันวาดภาพระบายสีวันลอยกระทงประจำปี 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานโครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เป็นวิทยากรโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตสื่อการเรียนรู้สำหรับครูโรงเรียนบ้านลำพาด รางวัลห้องน่าเรียนต้นทุนแห่งการเรียนรู้ระดับพื้นฐาน และเป็นผู้ให้การสนับสนุนนักกีฬาฟุตบอล ในการแข่งขันกีฬาบ้านเขาดินคัพครั้งที่ 1 ฟุตบอล 7 คนรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูชนิดนันปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในอุดมการณ์มีจรรยาบรรณของความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งเสริมสนับสนุน เอาใจใส่ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดีต่อศิษย์และเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินการปฏิบัติงานในวันนี้ ครูชนิดนันขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ